สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายในช่วงเดือนเมษายน 2566 ทุกการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงบุคคลนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ทำนายแล้วถูกใจชอบ หรือมีประโยชน์กับท่านก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ ส่วนเรื่องที่ไม่ถูกใจไม่ชอบไม่ถูกใจอะไรกับเราเนี่ยก็ไม่ต้องน้อมรับเอาไว้นะครับ เพราะการทำนายอย่างที่บอกไว้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงบุคคลครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่มี ลัคนาราศีเมษหรือว่าราศีเมษนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษไพ่ใบแรกเนี่ยได้ไพ่5ไม้นะครับ ได้ไพ่5ไม้นะ หมายความว่าไงครับไพ่5ไม้นะ เป็นเรื่องของการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคนเนาะ เรื่องเกี่ยวกับคนนะครับ บางคนอาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ในการทำงานหรือว่าต้องร่วมงาน แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองเนี่ยมีความไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันนะครับ เราจะต้องอยู่ในภาวะท่ามกลางในช่วงเวลานี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะโต้แย้งกันได้นะครับเรามาดูใบที่2นะครับ ครับผมนะฮะใบที่2ครับได้อัศวินดาบนะครับ หมายถึงชาวเมษต่างๆเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคนะครับ เหมือนหน้าไพ่นะฮะเราก็เจอกับ อัศวินเจอเสือนะครับ ก็เป็นการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ การทำงานเนี่ยท่านจะต้องพบเจอกับผู้คน อาจจะเจอกับคนเหนือกว่าหรือเจ้านายก็ได้นะครับ ก็มีการแก้ไขปัญหาแล้วก็การตัดสินใจอย่างฉับพลันนะครับคำแนะนำก็คือ ในการ จัดการปัญหาหรือว่าการทำงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยุ่งกับคนหลายคนนะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะต้องเกิดข้อพิพาทกันนะครับ เกิดการโต้แย้ง เกิดการถกเถียงกันนะครับ แต่ชาวเมษเนี่ยด้วยความเป็นลักษณะเป็นคนที่มีความกล้าแล้วก็เป็นผู้นำในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะ แก้ไขปัญหานี้ได้ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการหุนหันพลันแล่นนิดนึงนะครับ อย่าทำอะไรที่ เรียกว่าเสี่ยงจนเกินไปนะ อันนี้ก็อยู่กับบริบทของแต่ละคนแล้วก็แต่ละสถานการณ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ เพราะว่า มันจะเจอเรื่องขัดแย้งเรื่องแบบความแตกต่างของบุคคลในองค์กรนะครับนะ ก็ค่อยๆครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นอย่าร้อนเกินไป แต่การตัดสินใจที่รวดเร็วมันก็แก้ปัญหาบางสถานการณ์ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเอาไว้นะครับ ใบที่3ครับ มีแต่ ชาวเมษนี่เหมือนจะได้เสือกับสิงห์เยอะเลยนะครับเนาะไพ่นี้เป็นไพ่ชุดคริปโตนะครับของคนไทยนะฮะภาพสวยดีครับนะ ไพ่นี้ก็ชื่อว่า The Strength นะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับ เหมือนชื่อเลยครับก็คือความแข็งแรงการ อดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามานะครับในห้วงเวลานี้เนี่ยผมทายเลยว่าชาวเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะต้อง ต่อสู้กับอุปสรรคต้องต่อสู้กับคนนะฮะคนในองค์กรลูกค้าคู่แข่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ โอ้โหมันมีทั้งเสือทั้งสิงห์แล้วการต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สเตรงเนี่ยมันเป็นไพ่ใบที่3ที่สะท้อนถึงเรื่องของสถานะที่เราจะต้อง เอาชนะหรือว่าแก้ปัญหาต่างๆด้วย ความจริงๆแล้วตัว keyword ของไพ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเอาชนะด้วยความอ่อนโยนนะครับการใช้ความรักนะครับความรักความเอาใจใส่เนี่ยเอาชนะนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ชาวเมษเนี่ยก็จะต้องรู้จัก รักในงานที่ทำนะครับแล้วก็รักคนใน เรียกว่าถ้าเราเป็นหัวหน้างานเราก็ต้องเอาใจใส่กับลูกน้องนะครับคำว่าเอาใจใส่ในที่นี้ก็คือดูแลด้วยหลัก ของเหตุและผลนะครับหลักความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยรักคนนี้โอ้คนนี้มากแล้วเขาทำไม่ถูกมันก็จะเกิดเรื่องความขัดแย้งอย่างนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเลือกปฏิบัติอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ใบสุดท้ายครับ ผมพูดเรื่องงานเยอะหน่อยนะครับ ใบสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของ1ถ้วยนะครับ หมายความว่าชาวเมษเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาเพื่อให้เราคอยแก้ไขคอยจัดการปัญหาเนี่ย นะครับมันจะเหนื่อยหน่อยช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยช่วงประมาณปลายปลายเดือนเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเราจะถ้ามีความขัดแย้งเนี่ยเราจะปรับความเข้าใจที่ตรงกันได้มากขึ้นแล้วก็ทำงานเป็นทีมได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงใครที่เคยมีข้อบาดหมางกันมาก่อนเนี่ยเรามีโอกาสที่จะคืนดีหรือว่าเป็นการปรับความเข้าใจที่ตรงกันนะครับเนาะ ทีนี้ เรื่องงานพูดไปเยอะแล้วนะครับเรามาพูดเรื่องของเงินกันบ้างนะครับการเงินของชาวเมษเนี่ย มันมีเรื่องของการ ใช้จ่ายเงินในเรื่องของ คนรักนะคนรักคนที่เราชอบคนที่เราถูกใจนะครับมีโอกาสที่จะใช้จ่ายแล้วก็ ต้องบอกตามตรงจากลักษณะของการทำนายตรงนี้นะครับว่ามันอาจจะเป็นการใช้จ่ายที่ดูไม่ค่อยมีเหตุมีผลนิดนึงอ่ะมันเป็นการใช้จ่ายเงินที่เป็นค่อนข้างตามใจนะครับหรืออาจจะไม่ใช่ตามใจเราอ่ะแต่ว่าตามใจคนรักอ่ะ คำว่าคนรักบางคนที่โสดบอกว่าผมยังไม่มีแฟนหนูยังไม่มีแฟนเนี่ยไม่ใช่นะครับมันก็ อาจจะเป็นการใช้จ่ายกับสมมติคุณมีเพื่อนรักมีเพื่อนสนิทมีเพื่อนร่วมงานที่เราถูกใจไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ การใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยมันอาจจะขาดการ ไตร่ตรองอ่ะคือเฮ้ย เซลล์ซื้ออย่างเงี้ยครับต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับขาช็อปทั้งหลายนะน่าจะเป็นการใช้จ่ายเงินที่ไม่ค่อยวิเคราะห์ไม่ค่อย ชั่งใจให้ดีๆครับอาจจะมีการใช้จ่ายเงินที่เกินไปบ้างนะครับเกินกำหนดเกินแผนโดยเฉพาะชาวเมษที่ยังไม่มีแผนการใช้จ่ายนะต้องวางแผนให้ดีๆด้วยนะครับในเรื่องของการ เสี่ยงโชคนะ เดือนเมษาเนี่ยชาวเมษจากหน้าไพ่นะมันยังไม่มีจุดเด่นเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรเลยครับมันมีไพ่ major ที่เป็นไพ่ Strength นะครับหมายถึงว่าคุณจะทำงานทำเงินได้ดีถ้าคุณทำด้วยตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าการเงินในช่วงนี้กลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากสำหรับชาวเมษนะครับแล้วก็เรามาระวังการใช้จ่ายที่ตามใจตามอารมณ์มากไปนิดนึงนะครับนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้พลังของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับช่วยคุ้มครองให้ท่าน ประสบความสำเร็จนะครับปลอดภยันอันตรายทั้งปวงนะครับนะฮะแล้วก็ ที่นำมาเสนอนี้ก็เป็นชุดแผ่นทองนะครับก็สนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แผ่นทองของพระพิฆเนศนะครับลองบูชากันได้ถ้ามีความศรัทธานะครับแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ ทำด้วยตัวเองเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับในเมื่อเราทำเรื่องต่างๆให้เต็มที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าชาวเมษที่มาชมคลิปนี้เนี่ยจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะครับสำหรับวันนี้madutarotก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ